บ้านเติ้นแกงไหร บ้านคุณแกงอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนพี่ๆน้องๆมาทำเมนูนี้กันค่ะ คั่วกลิ้งหมู อันดับแรกก็มาขุดหน่อข่ากันก่อนนะคะ ได้หน่อข่าแบบนี้แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอาเศษดินเศษไรออก ในส่วนไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ตัดทิ้งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของไคร้หรือว่าตะไคร้กันนะคะ ไคร้วันนี้ก็ใช้สองถึงสามตอนพอค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนี่ค่ะ เตรียมของกันมาค่ะ อันดับแรกก็นำหน่อข่าที่ได้ อันนี้คือหน่อข่าแดงนะคะ ในหัวสีแดงๆแบบนี้เรียกว่าหน่อข่าแดง หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ซอยบางๆค่ะพี่น้องคะ ส่วนความหน้าบางความเล็กความใหญ่ก็เอาตามที่พี่น้องชอบกันเลยค่ะ ชอบชิ้นใหญ่ๆก็หั่นชิ้นใหญ่ๆ ชอบชิ้นเล็กๆก็ซอยชิ้นบางๆเอาค่ะ อันนี้คือนอกค่าเรื่องนะคะ วันนี้ผีแอบใส่นอกค่าเรื่องปนไปด้วยค่ะ การที่เราใส่ทั้งนอกค่าเรื่องนอกค่าแดงก็ยิ่งทำให้คั่วกลิ้งของเรามีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ต่อมาก็มาหั่นไคร้กันค่ะ ไคร้หรือภาษากลางเรียกว่าตะไคร้ นี่ค่ะซอยบางๆนะคะ มีเทคนิคว่าเวลาหั่นไคร้ใส่ในคั่วกลิ้งหมูแบบนี้นะคะ ให้ใส่ทั้งตอนเลยค่ะ บริเวณโคนนะคะ จะรดปลายนะคะ ก็คือบริเวณก้านใบก็ใส่ลงไปด้วย แต่แค่แนะนำไว้หั่นบางๆค่ะพี่น้อง มันจะยิ่งเพิ่มกลิ่นหอมให้คั่วกลิ้งของเราค่ะ เสร็จแล้วก็มาซอยใบกรูดกันนะคะ ม้วนแบบนี้ แล้วก็จัดการซอยบางๆค่ะ ในส่วนของใบกรูดถ้าใครจะฉีกไส้เป็นใบๆก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้คือในส่วนของดีปลีหรือที่ภาษากลางเรียกว่าพริกสดนะคะ หั่นเฉียงๆแบบนี้เพื่อเตรียมไว้โรยหน้านะคะ ตอนก่อนเสร็จก็โรยหน้าด้วยดีปลีอันนี้ค่ะ แล้วก็จัดการหั่นหมูค่ะ วันนี้พี่ชายในส่วนของหมูเนื้อแดงหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นหมูชิ้นค่ะ ขนาดชิ้นก็หน้าบางตามความชอบค่ะพี่น้องคะ เราจะใช้เป็นหมูสับหรือหมูติดมันก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ สามารถนำมาใช้ในการทำคั่วกลิ้งได้หมดค่ะ พอดีบ้านผีมีหมูเนื้อแดง วันนี้ผีก็จะใช้หมูเนื้อแดง เพราะวันนี้อยากทำ คั่วกลิ้งหมูที่ไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแบบนี้แล้วก็ไปจัดการก่อไฟกันค่ะ ไฟติดไฟไร้เรียบร้อยแล้ว ก็จัดการยกถามาตั้งค่ะ พอตั้งถาแล้วก็นำหมูลงไปร่วนเลยนะคะ อย่างที่บอกวันนี้เป็นการทำคั่วกลิ้งหมูสูตรไร้น้ำมันเราเลยไม่ใช้น้ำมันเลยสักหยดนะคะ ร่วนแบบนี้ไปจนกว่าน้ำในหมูจะซึมออกมาค่ะ นี่ค่ะพอน้ำในหมูซึมออกมาแบบนี้แล้วก็ให้เรานำเครื่องแกงคั่วหรือเครื่องแกงพริกแล้วก็เคยหรือว่ากะปิอะนะคะ ลงไปพัดคลุกเคล้ากับหมูให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ อย่าลืมขยี้ให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีนะคะ นี่ค่ะพอเครื่องแกงข้าวกับหมูเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ให้นำ นอกข่าที่เราหั่นไว้นะคะ นี่ค่ะนอกข่าซอยใส่ลงไปเลยค่ะ แนะนำว่าให้ใส่นอกข่าลงไปอันดับแรกนะคะ เพราะนอกข่าเขาจะได้คายความเผ็ดร้อนนะคะ ของนอกข่าออกมา พัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านอกข่าจะเริ่มสุกได้ทีค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้พี่น้องตัดรสตามใจชอบนะคะ พี่ก็ใส่แขกเกลือแล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ พี่น้องบ้านไหนกินน้ำตาลก็สามารถใส่น้ำตาลลงไปตัดรสเพิ่มได้นะคะ พอนอกข่าเริ่มได้ทีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำตะไคร้หรือว่าไคร้นี่ค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็พัดให้เข้ากันอีกค่ะ การที่เราเรียกว่าหมูคั่วกลิ้งก็น่าจะมาจากคำว่าพัดแบบนี้เลยค่ะ ภาษาใต้เราจะเรียกว่าคั่ว คั่วก็คือการพัดนี่เองค่ะ นี่ค่ะ พอเริ่มสุกได้ทีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ใบกรูดลงไปค่ะ แล้วก็พัดให้ใบกรูดเข้ากับเนื้อหมูเข้ากับเครื่องแกงและส่วนประกอบทั้งหลายที่ใส่ลงไปก่อนหน้านี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำดีปลีหรือพริกสดนะคะ ใส่ตามลงไป นี่ค่ะ พอเราคั่วจนแห้งได้ตามความพอใจของเราแล้ว เราก็จัดการหยอกลงได้เลยนะคะ ลักษณะแบบนี้นี่ก็คือแห้งนะคะ อยู่ในระดับที่ผีพอใจแล้ว ถ้าพี่น้องชอบแบบคลุกคลิกคลุกคลิกก็สามารถมีน้ำเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถหยอดน้ำลงไปได้ แต่โดยมากคั่วกลิ้งก็จะกินแบบแห้งๆแบบนี้นะคะ นั้นหยอกได้เลยค่ะ คั่วกลิ้งรสชาติก็จะมีความเผ็ดร้อนนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ร้อยเลยค่ะ เป็นเมนูที่ว่าต้องขอบอกว่าสำหรับคนที่ทานเผ็ดได้นะคะ เพราะรสชาติเขาค่อนข้างจะเผ็ดร้อน หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จริงๆแล้วบางบ้านถ้ามีพริกไทยสดนะคะ ก็สามารถใส่เพิ่มลงไปได้ด้วยค่ะ ผีไม่มีก็แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ คั่วกลิ้งหมูของผีค่ะ เสร็จแล้วตั้งโต๊ะเลยนะคะ ถ้าพี่น้องมีโอกาสลองนำไปทำดูนะคะ คั่วกลิ้งหมูฉบับปักษ์ใต้บ้านผี ถ้านั้นวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจ กด ซับสไครบ์ ให้ผีด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ